นี้ให้พี่ก๊อฟเป็นแอดมินให้นะคะ
ไปไหน
ไปหาคุณย่าสุภาพค่ะ
ไปหาใคร
ไปสวัสดีปีใหม่เพิ่นนะคะ เพราะว่า วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปีแล้วไปขอพรนำคุณย่านะคะซื้อกระเช้า
โอเค ไป เราจะเป็นแอดมินให้สองนาที
รอบกินเขาไป
ยังเลยเขาต้องอาบน้ำเร็ว
มาขอพรนำคุณย่าค่ะ <laughs> เมื่อคุณอยากเห็นคลิปคือกันได้ กินเขาไปค่ะคุณย่า
แอดมินจำเป็นเนาะ
แอดมินจำเป็น พ่อตุ้ย แต่แต่เวทีเป็นมืด ไม่เคยเข้าหลังเวทีเลยไม่เคยเห็น moment นี้เลย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เข้าหลังเวทีเลยไม่เคยเห็น moment นี้
วันนี้น้องชูใจ มีอะไรมาให้คุณย่า
ซื้อกระเช้ามา
เช่าของขวัญปีใหม่นี่ล่ะ โอ้ย ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแรง รวยรวยรวยปังปังปังนะลูก ปีใหม่นี้อย่าเจ็บอย่าจน
ถ่ายรูปให้หนูด้วยนะคะ
อย่าเจ็บอย่าจนนะลูกเด้อ ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงไปไหนมาไหนก็ให้สุขภาพแข็งแรง อยู่รอดปลอดภัยเด้อตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปปีใหม่ขอให้โชคดี รวยรวยรวยปังปังปัง
คุณย่าถ่ายรูปไหมคะ
พอหรือยังนี่ คลิปพอยัง คลิปพอหรือยัง
แค่นี้ก็ได้ ถ่ายรูปก่อน
โอเค
โอเคค่ะ ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นโฮมโฮมไส้ให้ลูกเดินเบิ่งแย่งไป
ขอบใจนะลูก ขอบใจค่ะค่ะ
อันนี้ก็สิไปหา ครูไก่กับครูปอนะคะ
บาย
เลย
ครับขอบคุณหลาย ๆ ครับแม่ ครับแม่
สวัสดีปีใหม่นะคะ
อ่า ไอ้ลูก
อ่า
เอาวันปีใหม่กะครูกะขอบคุณหลายๆสำหรับแบรนด์ที่มอบให้ กะมีแต่คำอวยพร กะขอให้อีหล่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยมั่งมีศรีสุขอายุวรรณะสุขะพละ ตั้งใจ
ปิดร้าน
ทำงาน สิ่งที่มอบหมายให้ ให้ดีที่สุด
ข้าวดาว
บ่ว่าสิเป็นหน้าที่ใดบ่ว่าสิเป็นงานใด คิดเสมอไว้ว่า เรามาทำงาน
ข้าวเดียวตั้งนานลาโบ
จุดประสงค์
บ่เหมือนแต่ว่าโบบักหลายนึง
ประสงค์หลักของเราก็คืองาน งานต้องเป็นหลักเลย ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุด ถึงมันไม่ดีที่สุด ถ้าเราตั้งใจ แม้นมันบ่ดีที่สุด มันก็ต้องดี เพราะว่าเราตั้งใจ เหมือนกับเรา
มาเด้อไปสิมาโฮมบนบ้านนี่เดือมาเด้อ
เหมือนกับเราคิดว่า เราใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่ง แล้วเราทำ
ไปยังจัดหาอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ็ดแล้วมันมันบ่มีว่าสิบ่สำเร็จ ถึงมันจะสำเร็จช้า มันก็สำเร็จ ครูถึงครูบ่ค่อยได้ไปหา ถึงครูบ่ค่อยได้อยู่นำคือจั่งตั้งแต่ปีกาย
ว่าจะแต่งตีนแล้วมือนี่ได้
แต่ครูก็เบิ่งอยู่คือเก่า ครูก็อยู่แนมเบิ่งตลอด เบิ่งตลอด แล้วครูสิรู้ดี เพราะครูเป็นผู้ดูแล ผู้ดูแลในที่นี้หมายถึงหยัง คือ ช่วงคอนเสิร์ตหรือว่าช่วงลำเรื่อง ครูก็ต้องเป็นคนเช็ก ครูจะรู้หมดว่าศิลปินคนใดหรืออิหยังไผทำงานเป็นแบบใดจั่งใดจั่งใดจั่งใด ถึงว่าเราบ่ค่อยได้คุยกันแต่แชตเราจะคุยกันตลอด สิบอกว่าจั่งซั้นจั่งมาตั้งใจจั่งซั้นจั่งนี้
อะไรเยอะแยะ
คุยได้ตลอด แล้วก็เปรียบเสมือนว่านี่ชูใจเปรียบเสมือนว่าตอนนี้ ครูเปรียบเสมือนชูใจนี่คือเป็น เป็นต้นกล้าต้นหนึ่งที่ครูกำลังเพาะ ครูพยายามที่เอาน้ำ พยายามที่จะเอาปุ๋ยใส่ มาโดยตลอดเพื่อหวังว่า ผลผลิตของเขาต้นกล้าต้นนี้ของเขานี่ มันสิเจริญงอกงามส่ำใด
จะโดนเลยจ้ะ
เรารอผลผลิตมันสิออกหน่วยออกหมากส่ำใด อันนี้ครูเปรียบเทียบกับต้นกล้า แล้ววันวันนั้นที่ต้นกล้าครูใหญ่ขึ้นมาเจริญเติบโตแล้วมีหมากมีผลออกมาแบบเต็มที่ วันนั้นที่เป็นวันที่ครูประสบผลสำเร็จ ที่ได้ปลูกต้นกล้าต้นนี้ขึ้นมาเจริญงอกงามแล้วก็ได้ผลผลิตที่มันเต็มที่ นี่คือเปรียบเทียบ
บอกว่าเผื่อเราคอ
ให้ตั้งใจทำงานนะลูกครูบ่ได้หวังอิหยังครูบ่ได้ต้องการอิหยัง
จะโดดหน่อย
เออเนี่ยเอามาให้ครูก็ดีใจครูก็ดีใจแต่ถามว่าครูต้องการไหมครูบ่ได้ต้องการหยังจากลูกๆ คือขอแค่ให้ลูกๆประสบความสำเร็จและตั้งใจทำงานทำหน้าที่ตัวเอง แล้วก็จำคำครูไว้เลยไปอยู่ไสก็ตามช่างถึงจะอยู่ที่ไหนกับใครก็ช่าง อยู่ให้เพิ่นว่าดี หนีให้เพิ่นเสียดาย ตายให้เพิ่นคิดฮอด จำสำนวนนี้สามคำพอ ไปอยู่ไสก็อยู่ได้ลูก ว่าแต่เรามีความอดทนมีความขยันมีความตั้งใจอยู่ไหนก็อยู่ได้ คันเราบ่มีความอดทนไปอยู่ไสก็อยู่บ่ได้เชื่อครูโลด ว่าเราบ่อดทน อยู่ไหนก็เหมือนเดิม สู้สู้ตั้งใจ
เอาคือแพงคือเก่า
อย่าย่อท้ออย่าท้อ
อืม
ทุกคนท้อได้แต่ห้ามถอย เข้าใจบ่ ตั้งใจประสบความสำเร็จครูยังอยู่เคียงข้างเสมอให้กำลังใจตลอด อืม ทุกคนมีผิดพลาดมีทุกสิ่งอย่าง เข้าใจอย่าไห้มันบ่แม่นว่ามื้อที่ไห้มันก็เป็นมื้อที่มีเออความสุขปีใหม่ไปแล้วให้สิ่งมันกลับไปสิ่งบ่ดีก็ให้มันกลับไป
เออ
กลับคืนไป มันอยู่กับปีเก่าถิ่มมันไปมื้อนี้เอาแต่สิ่งดีๆตั้งใจทำงานเก็บบัดทีนี้ได้ไปสร้างเรือนสร้างซานต่อเติมบ้านซื้องัวในเรามัก นั่นล่ะคือวันที่ประสบผลสำเร็จพ่อแม่เราอยู่ทางบ้านก็ท่ารอคอยวันที่เราสำเร็จวันที่เรา อ่ามีทุกสิ่งทุกอย่างมื้อนั้นก็สิเป็นมื้อที่แม่เรามีความสุขที่สุดแล้วก็ครู ก็สิมีความสุขที่สุด สู้เท่านั้นบ่มีหยังหลาย ดีแล้วเฮ็ดดีแล้วไปหา ไหว้หาหยังซี้ล่ะ ให้กำลังใจกัน
หาโอกาส
นั่นล่ะ อย่าไปคิดหยังมากตั้งใจเฮ็ดงานส่ำนั้น มีหยังก็ปรึกษาคือเก่า ที่บอกที่เว้าที่จ่มให้ก็คือมีแต่อยากให้ได้ดีมีแต่อยากให้ดีทั้งนั้น เออนั่นล่ะที่เว้าอยู่เว้าดู๋ดู๋จ่มห่าลางเที่ยด่าไปนี่ ห่าเที่ยมันมันบ่ถูกมันก็ต้องว่าถูกต้องบ่เออ แต่ก็อยากให้ได้ดีนั่นล่ะคันดีแล้วบ่เว้าเดะ
ดีใจซ้ำค่ะดีใจซ้ำที่ทั้งเว้าทั้งบอก
แม่
ถ้าถ้าบ่บอกบ่เว้านี่ก็คือ
นั่นล่ะคิดเบิ่งเอาคิดใส่คิดใส่ใจเจ้าของนี่แหละถ้าเราไม่ชอบใครนี่เราเราจะเว้านำบ่ บ่คันเพิ่นเว้าดู๋ดู๋เพิ่นบอกดู๋ดู๋ก็เพิ่นอยากให้เราได้ดีเพิ่นยังรักยังห่วงเราอยู่ แค่นั้นล่ะ สู้สู้ จ้ะ สู้ทำงาน
ไป
คือมีแนวมาหวาน
ลบขาดกันน้อย
เป็นเจอะไร เป็นเจแล้วเป็นเจแตงแล้ว
เออ อยู่บลาเจ็บปอ ว่าลักไปวิ่งทางไหนอีก ยังน้ำหายากอยู่
แล้วยังดีดีพี่แก้วสวัสดีค่ะ แก้วบอได้ไหมคะ
เอา
กินเขาไป กินเขาไป
อยู่ใส่ละ นี่ดีโอ้แม่เราเฝ้าโทรศัพท์อยู่แป๊บนึง
เขากำลังวีนหรือเปล่า
ได้ละ
แม่ปอค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ๊ชัยจูด้วย
มาพอแล้วย่ามเดินมาพอแต่ย่ามโลวีน
<laughs> มา
แน่ห้องมาดีวิ่งเท่าโทษถามทางผู้ชายซื่อๆขอบคุณเจ๊ชัยจูนะคะ
นั่น เออ
นะคะ
อืม
อันมีความสุขหลายๆนะลูกเด้อได้ไหมแต่
ว้าย นั่น
แต่มาไล่หลายๆนะลูกเด้อได้ปีใหม่นี่คอยสมสมหวังโรคภัยไข้เจ็บจะมีนะลูกเด้อ สวัสดีปีใหม่นะคะ ค่ะ เตะใหม่ประสันปาก
เดี๋ยวใหม่ว่ากันแม่แล้วก็ได้
หลวดแม่แล้วหลวด
แม่แล้วหลุดล่ะ
กันที่จบแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ต่อนะคะ
สุขสันต์ปีใหม่ทุกคนนะคะ
สวัสดีปีใหม่พี่ต่อด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไปแล้วสิไปกินข้าวก่อน
ไปแล้วค่ะหนูก็จะไปหาแนวกินด้วยกัน